พูดเลย
ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าพบปัญหาคือตอนนี้มันมีเกิดการ alarm เรื่องของลมยางล้อนะคะ แต่อันนี้เป็นล้อ
ใส่ทุเรียนเยอะ
เออ เพราะว่าเราจะเดินทางแล้วเราก็เอาของใส่ไปเยอะ แล้วก็ฝั่งขวาเนาะ
จะไปหนองบัวลำภูบ้านปู่ย่าวินนิ่ง จากอุตรดิตถ์เออ
ฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ยก็คือเราใส่ของฝั่งนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อย balance ใช่ไหมเราก็เลย
ไม่แน่ใจอ่ะ
เออก็เลยเกิดการ alarm แต่ว่าเมื่อวานก็มี alarm ครั้งหนึ่งแต่ว่าตัวเลขอะ
ถือพี่ครับ
ตัวเลขอะมันเท่ากันนะคะ alarm ก่อนที่เราจะออกตัวรถออกมา แต่ว่าพอปิดประตูอะไรครั้งหนึ่งขับออกมาก็คือปกติเนาะแต่วันนี้คือ ก็เนี่ยมี alarm ออกมานะคะ แต่ว่าวันนี้เราใส่ของค่อนข้างเยอะ
อืม
เนี่ยค่ะลักษณะนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเติม
ไปเติมลม
เติมลมอีกทีนึง
เติมลมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนะตอนนี้รถ เปิดให้ดูรถขับไป จะ8,000 โลละ
ใช่ เดี๋ยวก็จะได้เข้าสู่
ก็ออกมาวันสงกรานต์เออ
ใช่ค่ะ13 เมษายนพฤษภามิถุนากรกฎาก็จะใกล้4 เดือนละ
เมื่อกี้รถมัน alarm วงกลมสีเหลืองตรงตัว A อะตรงออโต้อะ ก็ขับมาได้นะแต่ว่าเราก็ปิดรถเปิดใหม่มันก็ใช้งานได้ปกติ
ใช่ แต่ก็สุดท้ายก็เหลือ alarm ที่ยางล้อขวาด้านหลัง
เออ เออ
เนาะเดี๋ยวเราแวะปั๊มแล้วก็
ใช่ใช่
ลองเติมลมยางอีกทีนึงเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่ามันตัวเลขมันก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่เพียงแค่ว่าตัวเลขมันไม่ค่อย balance กันมันน่าจะ
น่าจะถึงจุด alarm ของมัน
ใช่ใช่ใช่โอเค